สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้องพลอยค่ะ จะมาบอกวิธีนะคะ การใช้งานของเบาะนะคะ ทั้งสามแถวค่ะ แล้วก็ว่าแตกต่างกันยังไงนะของ Everest ทั้งหมดที่เรามีสี่รุ่นด้วยกันนะคะ ต้องบอกว่า Everest นะคะสี่รุ่นนะคะ ก็จะมีเป็นรุ่น Trend นะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นค่ะ แล้วก็รุ่นที่สองนะคะ จะเป็นรุ่น Sport ค่ะ แล้วก็รุ่นอีกสองรุ่นนะคะ จะเป็นตัว Titanium นะคะขับเคลื่อนสองล้อกับสี่ล้อค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องพลอยจะพามาดูกันค่ะสำหรับตัวเบาะแถวแรกคู่หน้านะคะ นี่เลยค่ะ ที่น้องพลอยจะพามาดูตรงนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่น Trend นะคะ จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เฉพาะฝั่งคนขับนะคะ ก็อีกสามรุ่นที่เหลือนะคะ รุ่น Sport Titanium Plus ขับสอง Titanium อ่า Titanium Plus ขับสี่นะคะ ก็จะเป็นทางคู่หน้านะคะ ก็ปรับนะคะ ก็จะมีเลื่อนหน้าได้ถอยหลังได้นะคะ ขึ้นได้ลงได้นะคะ เอนเบาะได้แล้วก็จะมีที่ดันหลังตรงนี้นะคะนี่มาด้วยค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวน้องพลอยจะพาไปดูแถวสองกันต่อนะคะ มากันเลยค่ะ มาต่อกันที่แถวสองนะคะ ต้องบอกว่าแถวสองนะคะ ทั้งสี่รุ่นนะคะ มีวิธีปรับการใช้งานค่ะ คือเหมือนกันหมดเลยก็สำหรับตัวเบาะนะคะ จะแยกเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งที่นั่งนะคะ อันนี้แล้วก็อีกสองอันนะคะ เป็นสองที่นั่งค่ะ ตัวนี้นะคะ วิธีการปรับอะค่ะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ เอาไว้ดึงแบบนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่าไว้ดึงเวลาเราจะขึ้นนะคะ เราดึงตรงนี้ปุ๊บ เลื่อนเบาะด้านหน้าได้เลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็สำหรับสลักตัวนี้นะคะ จะมีวิธีการใช้งานอีกอันหนึ่งนะคะ คือดึงขึ้นนะคะ และทำให้เอนเบาะลงไปได้นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ก็เราสามารถดึงตรงนี้นะคะ เพื่อดันได้นะคะ แล้วก็จะมีทางด้านตรงนี้ค่ะ ลงมานิดนึงนะคะ ตัวนี้เราสามารถดึงเพื่อเอนเบาะได้นะคะ หรือว่าเอาเบาะขึ้นมาได้ หรือว่าจะใช้ในการพับเรียบนะคะ ก็แค่ยกแค่นี้ค่ะ พับเรียบได้เลยทั้งแถวสองและแถวสามค่ะ เบาะที่นั่งปรับได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีตรงนี้ให้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะคะ จะเป็นที่ยึดแก้วให้ด้วยค่ะ แต่ก็สำหรับตัวเบาะนะคะ เราสามารถเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะคะ ก็จะมีสลักอยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวน้องพลอยจะพามาดูนะคะ ว่าสลักเป็นยังไง นี่ค่ะ ก็จะมีทั้งอันนี้นะคะ แล้วก็อันนู้นด้วย แค่เรายกขึ้นนะคะ เราก็เลื่อนหน้าถอยหลังได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาใช้งานให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็ยกตรงนี้ขึ้นนะคะ เลื่อนหน้า ถอยหลังได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับตัวเบาะนะคะ เรายังมีอ่าตัวยึดที่นั่งเด็กนะคะ หรือว่า ไอโซฟิก ให้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่นะคะ มีให้หมดเลย เดี๋ยวน้องพลอยจะพามาดูแถวสามกันค่ะ สำหรับการปรับเบาะแถวสามนะคะ ต้องบอกว่ารุ่น Trend รุ่นเริ่มต้นนะคะ แล้วก็รุ่น Sport นะคะ จะมีวิธีการปรับการใช้งานเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ จะมีเชือกนะคะ อย่างนี้ให้ดึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้งานง่ายค่ะ แค่ดึงนะคะ แล้วก็เวลาเอาเบาะลงนะคะ แค่ยกขึ้นแค่นี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยได้เลย นี่ค่ะ แค่ดึงเชือกขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ใช้งานง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะก็เดี๋ยวสำหรับรุ่น Titanium Plus ขับสองขับสี่นะคะ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพาไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เราก็มาอยู่กับรุ่นนะคะ Everest นะคะ ตัว Titanium Plus ค่ะก็เดี๋ยวน้องพลอยจะพามาดูวิธีการใช้งานนะคะสำหรับ Titanium Plus ขับสองขับสี่นะคะ วิธีการปรับการใช้งานเหมือนกันค่ะ จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ จะมีปุ่มกดที่ด้านข้างนะคะ แยกเป็นสองอันซ้ายขวานะคะ แค่กดปุ่มแค่นี้ค่ะปึ๊บ นี่เลยเบาะเลื่อนขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ ก็บอกว่าใช้งานสะดวกสบายมากค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ นี่เลย เบาะแถวสองแถวสามนะคะ สามารถพับเรียบไปได้เลยค่ะ แบบนี้เลย เป็นยังเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการใช้งานเบาะนะคะของ Everest ทั้ง สี่ รุ่นนะคะ ก็มาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับรุ่น Trend นะคะ ก็ทางฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นปรับไฟฟ้าได้ข้างเดียวนะคะ แล้วก็รุ่นที่เหลือนะคะ จะเป็นไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ แล้วก็แถวสองนะคะสำหรับการปรับค่ะจะปรับได้เหมือนกันทั้งหมดเลย แล้วก็แถวสามนะคะ รุ่น Trend กับรุ่น Sport นะคะ จะเป็นอ่ามือปล่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นเชือกดึงนะคะ จะเป็น manual มือค่ะ แล้วก็รุ่น Titanium Plus ขับสองขับสี่ค่ะ จะเป็นไฟฟ้าค่ะ ก็ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest หรือว่า Ranger นะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า ห้า แปด สี่ ศูนย์ สอง นะคะ สามารถ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าเป็น ไอ ดี พี แอล โอ วาย ดอท เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ก็เดี๋ยวชมกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรมาแนะนำให้ลูกค้าดูนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย